ขณะนี้เวลา 23:55 น.เขาบอกว่า ใครนอนหลับเวลานี้ถึงช่วงประมาณตี 3ความฝันของเรา จะเป็นจริง เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ ผมอยากฝันว่า อยากให้ลุงตู่ไปแทนนคร อยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ดครับ รีบนอนก่อนครับ ขณะนี้เวลา 23:55 น.เขาบอกว่า ใครนอนหลับเวลานี้ถึงช่วงประมาณตี 3ความฝันของเรา จะเป็นจริง เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับ ผมอยากฝันว่า อยากให้ลุงตู่ไปแทนนคร อยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ดครับ รีบนอนก่อนครับ